5 เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับประเทศนาอูรู 1. ประเทศที่เล็กที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก นาอูรูมีพื้นที่เพียงประมาณ 21 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าเกาะบางเกาะในไทยเสียอีก มีประชากรประมาณหมื่นคนเท่านั้น เป็นประเทศเอกราชที่เล็กเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากนครวาติกันและโมนาโก 2. ไม่มีเมืองหลวงอย่างเป็นทางการ นาอูรูเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีเมืองหลวงอย่างเป็นทางการ แต่มีเมืองที่ใหญ่ที่สุดชื่อว่ายาเรน ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเมืองหลวง โดยเป็นที่ตั้งของรัฐบาลและหน่วยงานหลักต่างๆ 3. อดีตเคยร่ำรวยจากฟอสเฟต ในช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1980 นาอูรูเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ต่อหัวประชากร จากการส่งออกฟอสเฟต ซึ่งเป็นแร่ที่เกิดจากมูลนกทะเลสะสมมานับพันปี แต่เมื่อแร่หมดลง เศรษฐกิจก็ทรุดอย่างรวดเร็ว 4. ประเทศที่ไม่มีทหาร นาอูรูไม่มีทหารประจำการ และไม่มีงบประมาณด้านการทหาร โดยมีข้อตกลงกับประเทศออสเตรเลียในการดูแลความมั่นคงให้หากเกิดภัยคุกคาม 5. มีระดับโรคอ้วนสูงที่สุดในโลก ประชากรนาอูรูมีอัตราโรคอ้วนสูงที่สุดในโลก โดยมีผู้ใหญ่กว่า 90%ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ปัญหานี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมอาหารที่นำเข้ามา